สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกคนครับพบกับครูอุทัยใจทัศน์ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในหัวข้อภูมิสังคมและเศรษฐกิจ ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือมีอยู่เก้าจังหวัดนะครับนักเรียน เชียงราย เชียงใหม่พะเยา แพร่ลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอนน่าน และอุตรดิตถ์นะครับ มีเนื้อที่ รวมทั้งหมดของภาคเหนือก็ประมาณ เก้าหมื่น กว่ากิโลตารางกิโลเมตรนะครับ ในแผนที่นี้นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับ เหนือบนสุดจะเป็น เชียงรายนะครับ เชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูน นะครับลำปางนะครับอยู่ใกล้กันพะเยา น่านแพร่ แล้วก็อุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งมีแม่น้ำสำคัญที่ไหลผ่านในภาคเหนือเนี่ยนะครับก็ หลักๆเลยมีอยู่สี่แม่น้ำนะครับ อันนี้แม่น้ำสายแรกคือแม่น้ำปิงนะครับ ไหลจากทิศเหนือนะครับซึ่งเป็นเทือกเขา แดนลาวนะครับ ไหลลงมาผ่าน จังหวัดเชียงใหม่ผ่านลำพูนนะครับลงมา จะไปที่จังหวัดตากนะครับ แล้วก็ไหลลงไปทางใต้เรื่อยๆนะครับ ส่วนแม่น้ำสายที่สองแม่น้ำวังนะครับ เกิดจากส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นภูเขานะครับ เป็นแนวทิวเขาผีปันน้ำนะครับ ก็เกิดจากตรงนี้ลงมาผ่านจังหวัดลำปาง ลงไปที่จังหวัดตากเหมือนกันนะครับ แม่น้ำสายที่สามนะครับ เกิดจาก ทิวเขาตรงนี้นะครับ ผ่าน นี่แหละครับเขตของจังหวัดพะเยานะครับ ผ่านลงมาแพร่นะครับ แล้วก็ลงสุโขทัยนะครับ ส่วนแม่น้ำสายสุดท้ายนะครับลำสุดท้ายก็จะ เป็นแม่น้ำน่านนะครับเกิดที่บริเวณเทือกเขาในจังหวัดน่านอันนั้นเป็น ตรงนี้เป็นเทือกเขา หลวงพระบางนะครับเป็นเทือกเขาที่กั้นเขตแดนระหว่าง ไทยกับ ลาวฝั่งตะวันออกนะครับนักเรียน วิถีการดำเนินชีวิตนะครับ ของประชาชนใน ภาคเหนือนะครับ ประชากรส่วนใหญ่ก็ ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณ ที่เป็นแอ่งที่ราบระหว่างภูเขานะครับ มีชีวิตผูกพันอยู่กับธรรมชาติ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน ของประชากรนะครับ ก็คือชาวเขา จะอาศัยอยู่ตาม ที่สูงบนสันเขานะครับ ซึ่งชาวเขาก็จะมีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาใน ในระบบธรรมชาตินะครับ ซึ่งมี ประเพณีต่างๆเกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับธรรมชาติ เช่นการบูชาเจ้าป่าเจ้าเขา การตั้ง ศาลเลี้ยงผีปู่ย่า การบวชป่านะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นคนเมืองนะครับ อยู่บนพื้นที่ราบนะครับ ซึ่งก็จะ มีวัฒนธรรมประเพณีเอกลักษณ์ของ เป็นของตนเองนะครับ ก็จะมีอาหารการแต่งกายภาษาที่ใช้นะครับ ก็จะแตกต่างกัน นะครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจของ ภาคเหนือนะครับ นักเรียน ด้านเกษตรกรรม นะครับ เศรษฐกิจหลักของภาคเหนือ ก็ด้านการเกษตรนะครับ เนื่องจากว่า ลักษณะของภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงสลับกันนะครับ กับที่ราบ แล้วก็ ภูเขาหลายๆที่นะครับ หลายๆแห่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำลำธาร ตามที่กล่าวมานะครับ ก็จะ มีแม่น้ำสำคัญอยู่สี่สายนั่นแหละนะครับ ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ เพราะ ปลูกพืชในลักษณะ บนเนินเขาจะเป็นขั้นบันไดนะครับ พืชสำคัญก็ได้แก่ข้าวถั่วเหลือง กระเทียม ชา ส้มลิ้นจี่ลำไยนะครับ แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวนะครับ ตามภาพที่เห็นก็จะเป็นสวนส้มแล้วก็ ชานะครับ ไร่ชานะครับนักเรียน ส่วนด้านอุตสาหกรรมนะครับ อุตสาหกรรมของภาคเหนือก็ จะเป็นลักษณะ การแปรรูปผลผลิต นะครับ ทางการเกษตร แล้วก็ ผลผลิตที่เกิดจาก ไม้นะครับ เครื่องเรือนจากไม้ แล้วก็อุตสาหกรรมเซรามิก ซึ่งใช้แร่ดินขาวนะครับ เอามาทำเป็น เป็น เอามาปั้นเป็นของเครื่องใช้นะครับ การค้าและการบริการของภาคเหนือก็จะ ค้าขาย นะครับ เนื่องจากว่า ภาคเหนืออยู่เป็นเป็นเป็นภาคที่อยู่ติดชายแดนระหว่างไทยกับ กับพม่า และก็ระหว่างไทยกับลาวนะครับ จึงมีความพร้อมในการเชื่อมโยงการค้าขายกันกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งเขาก็เรียกว่า ธุรกิจการค้าชายแดนไทยลาว ธุรกิจการค้าชายแดนไทยพม่านะครับ ด่านการค้าที่สำคัญก็ ด่านแม่สายนะครับ ด่านเชียงของห้วยทราย จังหวัดเชียงรายนะครับ ด่านห้วยโกรนจังหวัดน่าน ก็อยู่ทาง นอกจากนี้ก็ยังมีการบริการท่องเที่ยว ที่เป็นลักษณะของการท่องเที่ยวสถานที่สำคัญหลายๆแห่งทั้งที่เป็น สถานที่ธรรมชาติท่องเที่ยวอนุรักษ์แล้วก็ตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ ของภาคเหนือก็ น่าท่องเที่ยวนะครับ ตัวอย่างสถานที่สำคัญนะครับนักเรียน สถานที่สำคัญ ของภาคเหนือนะครับ ก็ โดยมากก็จะเป็น สถานที่เกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า ภาคเหนือนี่มีความสัมพันธ์กับ ลักษณะ ของพื้นดินเขาเรียกว่าภูมิลักษณ์นะครับ ที่เป็นทิวเขา มีทรัพยากรป่าไม้ นะครับ อุดมสมบูรณ์ มีสถานที่สำคัญทางธรรมชาติหลายแห่งนะครับ เช่นว่าภูชี้ฟ้า อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ อุทยานแห่งชาติขุนตาล อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว อุทยานแห่งชาติ ดอยภูคานะครับ ซึ่งเป็น พื้นที่ อนุรักษ์ทั้งพืชและก็สัตว์นะครับ สถานที่สำคัญทางธรรมชาติบางแห่งก็มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาใหม่ แทรกผสมปนเปกันเข้าไป เช่น พระธาตุดอยตุง ศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาเวียงกะหลง วัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดพระธาตุแช่แห้ง หมู่บ้านทอผ้า ตีนจก วัดพระธาตุดอยกองมู บ่อเหล็กน้ำพีนะครับ ในภาพ ที่เราเห็นนี้นะครับ เป็นอุทยาน แห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ภาพแรกนี้นะครับ ถือว่าเป็น ดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นเป็นดอยที่อยู่สูงที่สุดของเทือกเขาของทิวเขาถนนธงชัยตอนกลางนะครับ ภาพต่อไปก็เป็นภาพดอยสุเทพนะครับของ ดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายเขื่อนภูมิพลอยู่เขต จังหวัดตากนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นกวานพะเยานะครับ ซึ่งเป็น เป็นเป็นบึงน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของภาคเหนือก็ว่าได้นะครับนักเรียน พอมาถึงสุดท้ายนี้ก็ ทำให้ พอจะมองเห็นแนวทางความสัมพันธ์ระหว่าง วิถีชีวิต ของ ภาคเหนือนะครับว่า มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับ สภาพแวดล้อมยังไงบ้างนะครับครูก็มี ข้อคิดอยากจะให้ ฝากให้ค้นคว้านะครับหาความรู้เพิ่มเติม อย่างเช่นว่าประวัติพระธาตุต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับนักเรียนพอที่จะ ไปสืบค้น ได้นะครับ ไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ แล้วก็สถานที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติต่างๆอยู่ตรงไหนของทิวเขาต่างๆนะครับ แล้วก็อาหาร การแต่งกายวัฒนธรรมประเพณีของภาคเหนือนี่มีอะไรบ้างนะครับนักเรียนครับ ในคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ